Luna Classic นะครับ เตรียมตั้งทีม Six Samurai ทีมนี้ทำเพื่ออะไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ก็ เรามีกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดที่ อยากจะฝากเหรียญ Luna Classic หรือจะเก็บเหรียญต้นน้ำก็สามารถทำได้นะครับ โดยการใช้ Mega Swap ท่านใดอยากสนับสนุนช่องก็ แนะนำนะครับในการซื้อเหรียญ BGB นะครับ เป็นเหรียญของกระดานแหละ กระดานอยู่ที่ 13-20 ของ Coin Market Cap ขึ้นลงประมาณนี้นะครับ เราก็ Saving Staking ไว้แล้วเรามาว่ากันนะครับ เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ เอาแหละนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาถึง Luna วันนี้มีทั้งหมด 4 ข่าวเลย นะครับ เราค่อยๆไปทีละข่าวทีละเรื่องกันด้วยกัน เราเอาข่าวเด่นของเราก่อนวันนี้นะครับ เรื่องของ Six Samurai นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มห่วงโซ่ ต่อสู้ขึ้นใหม่นะครับ ต่อสู้ขึ้นใหม่ก็หมายความว่า ทำนะครับ หรือแก้หรือปรับปรุงห่วงโซ่ นะครับ หรือตัวของบล็อกเชนเนื่องจากบล็อกเชนของ Terra มีปัญหา นะครับ ก็เลยทำให้แบบว่าต้องมีการอัปเกรดตลอดเวลา เพราะว่าครั้งที่แล้วนะครับ ในการอัปเกรด V 2.2.1 เนี่ย มันเกิดปัญหาห่วงโซ่นะครับ มันทำเสร็จแล้วล่ะ แต่พอเวลาเชื่อมกับตัวของ DApp เนี่ย มันทำให้ DApp พัง นะครับทำให้ DApp เนี่ยเกิดช่องโหว่หลายอย่าง นั้น ตรงนี้ก็ทำให้เห็นนะครับว่า ทาง ทีมของ Terra Classic อ่ะเขาก็จะเตรียมเลยรับมือ Q4 นะครับ คือมีการปรับปรุง เนาะแล้วข่าวในวันนี้จะมีเรื่องของพูด้วยนะครับ ที่มันลดน้อยลง ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เขาอ่ะไม่ได้ลงกับโปรเจกต์เพิ่มว่า Q4 เนี่ยเขาจะทำอะไร ส่วนหนึ่งก็คือว่า มันน่าจะไม่สำคัญนะครับ แล้วยิ่งไม่ลงกับโปรเจกต์เนี่ย ส่วนตัวผมว่าดี นะครับ เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องเอาเงินไปทำไปกองไว้กับโปรเจกต์มากเกินไป เอา เวลานะครับ ที่เหลืออยู่ 3 เดือนนี้มาแก้ไขก่อน แล้วก็มีการเล่นรอบสั้นๆนะครับ เพื่อทำให้เหรียญเนี่ยมัน หมุนต่อไปได้นะครับ หรือทำการเก็งกำไรต่อไปได้นะครับ หรือว่าเหมาะสำหรับในการเทรดนะครับ ในช่วงก่อนปลายปีนี้ เนาะเดี๋ยว Q1 Q2 ปี 2024 ค่อยว่ากัน ในส่วนของ Six Samurai นะครับ จะช่วย สร้าง Luna Classic Chain ขึ้นใหม่นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแก้ไข Astroport นะครับใน Classic ซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนแบบกระจายอำนาจบนเครือข่าย ฉะนั้นตอนนี้สมาชิกชุมชนก็เห็นด้วยกับข้อเสนอนะ แล้วก็บอกว่าเป็นขั้นตอนที่ดีที่สุดแล้ว เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ สำหรับ Luna Classic นะครับ แต่พวกเขาก็โต้แย้งนะว่าทีมนักพัฒนาปัจจุบันซึ่งได้รับเลือก L1 Take Force เนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูห่วงโซ่ได้ หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากนักพัฒนาที่มีประสบการณ์คนอื่นๆด้วย คืออาจจะต้องเอา วิศวกร นะครับ ที่เก่งๆเข้ามานะครับ แต่มันก็ต้องมีเงินแหละ เนาะ ฉะนั้นตอนนี้ เขาไปเสนอชี้นะครับที่ Astroport Classic หรือ DEX ที่ไม่สามารถใช้งานได้ เพื่อเป็นหลักฐานว่าทีม L1 ต้องการสนับสนุนเพิ่มเติม การอัปเดตเครือข่ายโดยทีม L1 เนี่ยส่งผลกระทบให้ Astroport โดยบล็อกมีสภาพคล่องมูลค่าประมาณ 700,000 ดอลลาร์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำให้ผู้ใช้ Terra Classic ซื้อขายได้ยากนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นข่าวออกมานะครับ แล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาของ Luna Classic ยังไม่ได้ไป นะครับ ฉะนั้นข้อเสนอปัจจุบันเรียกว่า Astroport นะครับ เป็นแหล่งสภาพคล่องออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดบน Terra Classic นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าทีม L1 ไม่สามารถแก้ไขได้ช่วงใน 90 วันที่ผ่านมา เป็นการยืนยันถึงภาระงานของพวก ทีม L1 นะครับ ที่ใหญ่เกินไปและกว้างเกินไปด้วย ฉะนั้นข้อเสนอนี้เพียงพยายามให้ สัญญานะครับแก่ทีมซามูไรนะครับซามูไรซิกเนี่ย ว่าชุมชนเนี่ยต้องการบริการของพวกเขา นะครับ เท่านั้นเป็นงานของทีมซามูไรเนี่ยก็จะได้ทำงานฟรี และไม่ได้พยายามที่จะลดภาระหน้าที่ของ L1 ในปัจจุบัน ฉะนั้นข้อเสนอดังกล่าวก็จะมีการระบุเพิ่มเติม ฉะนั้นทีมซามูไรนะครับคือคำตอบของปัญหาของ Luna Classic หรือไม่ ฉะนั้นแม้แต่มีทีม L1 L2 มาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ช่วยให้โปรเจกต์เดินหน้าไปได้ ผมว่าส่วนหนึ่งคือเป็นเรื่องเงิน นะครับ แล้วก็เรื่องของความรับผิดชอบด้วย เพราะว่าทางคุณเอ็ดเวิร์ดคิมตอนนี้ ไปนู่นแล้วนะครับ ไปเรื่องของ Anthropy AI ไปพัฒนาเรื่องของ AI ส่วน L1 แล้วก็ L2 ตอนนี้น่าจะเหลือทีมพัฒนาที่ไม่ได้เก่งที่สุด ก็เลยทำให้ตัวของ Terra Classic พัฒนาช้าไปอีก แต่ส่วนตัวผม ช้าก็ได้ยิ่งดีนะครับ เพราะตอนนี้ถึงแม้จะผลิต DEX หรือว่าโปรเจกต์ออกมาเนี่ย มันยังใช้งานไม่ได้หรอก มันต้องรอจังหวะนะครับ ที่ทางข้างบนเขายอมปล่อยเหรียญออกมาจริงๆ ฉะนั้นทีมงานได้ยื่นข้อเสนอใช้จ่ายในไตรมาสที่ 3 มูลค่า 116,000 ดอลลาร์ ซึ่งจะช่วยให้สามารถทำงานนอกเวลาเพื่อแก้ไขปัญหาทางเทคนิคของเครือข่าย Luna Classic ที่เผชิญอยู่ ฉะนั้นชุมชนนะครับก็ไม่ได้สนับสนุนตรงนี้ นะครับข้อเสนอนี้ล้มเหลวเพราะชุมชน ไม่ค่อยไว้ใจนะครับเนื่องจากว่าทีมพัฒนาของ Terra Classic เขาไม่ค่อยเปิดเผยชื่อ นะครับแล้วก็ มีงบค่อนข้างแพงนะครับบานปลายเลยถ้าเกิดจะให้จ่ายทุกรายการเนี่ยก็ไม่ไหว แล้วมาติดตามข้อเสนอของ Binance ด้วยกันนะครับตอนนี้ผ่านแล้วเรียบร้อย นะครับข้อเสนอ 11785 เสนอตั้งแต่วันที่ 14 กันยายนในการเผา USTC นะครับซึ่งจะเป็นการเผารายเดือน และจะทำไปเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณ 50% ของอุปทานทั้งหมด ดูด้วยกัน นะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีองค์กรอื่นในการเผา USTC อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับก็ตรงนี้ผ่านแล้วอันนี้ก็เป็นข่าวที่2นะครับที่ เขาย้ำนะครับว่าการเติบโตของไอ้ Luna Classic ถึง 7-9% เนี่ย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าข่าวของ Binance เนี่ยแหละนะครับรวมถึงราคามันต่ำที่สุดแล้ว มันก็เลยมีการดีดขึ้นไปเพื่อ จะทำรอบราคาของมันนะครับแล้วผมเชื่อว่า เดี๋ยวราคาจะลงไปอีก เนาะ นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าราคาเนี่ย Luna Classic น่าจะไปต่อชั่วคราวนะครับที่ประมาณ 7,500 ที่ 0.04 ตัวเงินสกุลดอลลาร์ที่ 7,500 น่าจะขึ้นไปได้สูงสุดประมาณนั้นนะครับแล้วก็น่าจะเป็นช่วงที่ค่อยๆซึมลงยาวอีกรอบหนึ่ง มาข่าวต่อไปนะครับอันนี้เป็นข่าวของ เค นะครับ ซึ่งเป็น host ช่องดังของ YouTube Crypto ชื่อ Carrie Bra นะครับเชื่อว่า Terra Classic เนี่ยมาถึงทางแยกแล้ว นะครับ ก็ จากข้อมูลของเคเนี่ยเขาบอกว่าโครงการของบล็อกเชนก็เผชิญกับการตัดสินใจสำคัญบางประการที่สามารถสร้างหรือทำลายอนาคตของ Luna Classic นะครับเขามองเห็นถึงความเป็นไปได้นะครับว่าชุมชนเนี่ย หรือแหล่งชุมชนที่จะหารายได้ของ Luna Classic อาจจะหมดตัวภายในปีนี้ นะครับโดยเฉพาะสิ้นปีนี้ ในวิดีโออัปโหลดนะครับเมื่อเร็วๆนี้เคได้ตั้งข้อสังเกตนะ ซึ่งเคนะครับเขาบอกว่า Luna Classic จริงๆอ่ะคือราคาค่อยๆลดลงตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้ว นะครับแล้วก็ค่อยซึมลงเรื่อยๆเนื่องจากสภาวะตลาดหมีนะครับทำให้หลายคนเนี่ย ผิดหวังนะครับกับตัวของ Luna Classic ไม่ใช่แค่ชุมชนอย่างเดียวนะครับหมายถึงนักพัฒนาหรือว่า partner คนอื่นด้วยนะครับเพราะเห็น สภาวะตลาดหมีด้วยนะครับแล้วก็คนเริ่มหมดความนิยมฉะนั้นเหล่า partner และชุมชนเริ่มเดินออกจาก Luna Classic นะครับและก็ผู้ใช้เนี่ยก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วเนี่ยเป็นเหมือนลางร้ายเลยบอกว่า Luna Classic เนี่ย มันจะเป็นเหรียญที่ตายแล้ว แล้วก็เคนะครับเขาก็ได้วิเคราะห์อีกอย่างหนึ่งนะครับว่า Luna Classic ตอนนี้ความหวังเดียวอยู่ที่ Binance แล้วแหละนะครับที่จะมีการเผา USTC เนี่ยครึ่งหนึ่งตัวเนี้ย จะเป็นตัวเร่งการ REPEG นะเขาก็ย้ำนะครับว่าตอนนี้เขามั่นใจแค่ ปัจจัยนี้อย่างเดียวนะครับคือ Binance เขาก็พยายามเร่งในเรื่องของขายเหรียญนั่นแหละ นะครับ ฉะนั้น ส่วนตัว ผมมองเคนะตรงนี้นะครับว่า เขาบอกว่าโปรเจกต์อย่าเพิ่งไปเร่งมาก นะครับเพราะว่ามันสภาวะตลาดหมี ให้มาทำแบบ Binance ก่อนนะครับคือเร่งเผาเร่ง แบบว่าเรื่องของการ stake อะนะครับคือทำยังไงก็ได้เปิดช่องทางยังไงให้ได้มีคน stake เยอะๆนะครับเราก็เผาเยอะๆก่อน นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเร่ง และก็เขาก็บอกเรื่องของ Six Samurai นะครับเป็นความไม่พอใจของชุมชนงบบานปลายนะครับหรือซามูไรคนที่6นะครับที่จะเข้ามาเป็นตัวแปร นะครับเพื่อจะทำให้มีเขาเรียกว่าพนักงานหรือว่าวิศวกรเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งคนก็ไม่รู้นะครับว่า ซามูไรคนที่6หรือซิกซามูไรเนี่ย เขามีประสบการณ์อะไรเพราะมันไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะครับชุมชนไม่ได้ไว้ใจขนาดนั้น ซึ่งเขาก็มีการสรุปนะครับทั้งงบประมาณที่ใช้เยอะกับโปรเจกต์และราคาที่ไม่ได้ขยับ นะครับเหมือนกับไปไม่ถูกทาง เขาบอกว่าภายในสิ้นปีนี้ ไอ้พูนะครับ อาจจะล้างพอร์ต หมายถึงแห้งนะครับหรือว่า ไม่มีสภาพคล่องที่พอ อันนี้จะเป็นจุดจบตัวหนึ่งของ Luna Classic ก็ได้ เขาแค่ให้ความเห็นว่า ก็ได้นะครับคือหมายความว่า ถ้าเกิดไม่ทำอะไรเนี่ย ตอนนี้นะครับ Luna Classic จะหมดความนิยม นะแล้วโปรเจกต์เนี่ย ตายแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะอยู่แค่ตัวเหรียญหรือว่าอะไรประมาณนั้น ฉะนั้นช่วงนี้นะครับก็ราคาของ Luna Classic เริ่มมีการขยับมาขึ้นถึง 9-12% แล้วล่ะจาก 5,667 นะครับที่ 04 ตัวก็ขึ้นมาที่ 6,372 ดอลลาร์ นะครับจากข้อเสนอของ 11785 ของ Binance นะครับดูกันต่อไปนะว่าทิศทางเป็นยังไงนะครับส่วนของ Luna เนี่ยน่าจะไม่มีข่าวอะไรแล้วนะครับแต่ ก็ติดตามไอ้ Six Samurai หน่อยละกันนะครับน่าจะเป็นปัจจัย ที่กาวเพิ่มละกันนะครับทำให้คนน่าติดตามว่าไอ้ Six Samurai เนี่ยจะเข้ามาเป็นตัวแปรหรือตัวป่วนนะครับของ ชุมชนของ Terra ต้องดูกันต่อไป อ่ะเดี๋ยวครับเราไปข่าวอีกข่าวดีกว่าเดี๋ยว ผมก็คั่นข่าวไว้นะครับ แล้วก็ปิดด้วยเหรียญ XRP ละกันนะครับ ก็ ใครจะดูเพิ่มก็สามารถที่จะดูได้นะครับเรามาข่าวของ Binance ด้วยกันนะครับ Binance ตอนนี้มีเรื่องเพิ่มสักนิดหน่อย ในเรื่องของศาลนะครับ อันนี้เป็นฝั่งของแขวง DC นะครับ ก็ Binance ต้องการให้ยกฟ้องคดีของ SEC นะครับ ที่ฟ้อง Binance ใน 2 ข้อหาด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือการขายเหรียญ Security กับ 2 นะครับ คือ Binance เนี่ย ทำการเชื่อมต่อกับ Sigma Chain นะครับ เพื่อจะทำให้นักลงทุนบางกลุ่มเนี่ย ไปซื้อเหรียญ นะครับ หรือ มีการซื้อขายที่บนกระดาน Binance Global นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยอเมริกาเขามีกฎระเบียบอยู่ว่า กระดาน ที่เข้ามาในฝั่งของอเมริกาเนี่ย ในรัฐไหนรัฐไหนเนี่ย ต้องเป็นกระดานที่เขารับรองเท่านั้น และจำนวนเหรียญจะต้องถูกต้องไม่มีเหรียญ Security นะครับ อันนี้ก็มีการยื่นฟ้องไว้นะครับ เราก็บอกว่าไม่มีหลักฐาน พร้อมข้อเท็จจริงนะครับ เป็นการฟ้องเฉยๆ ซึ่งทาง SEC เนี่ย เขาก็ต้องมีการแจกแจงรายละเอียดอีกทีกับศาลนะ Binance เขายื่นมาอย่างนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะสู้กันยาวพอสมควร ต้องเอาศึก Coinbase ก่อน โอเคครับ ตอนนี้อินเดียนะครับ เรามาดูฝั่งของอินเดียตอนนี้เขาใช้ Darknet Monitor นะครับ เพื่อจะขัดขวางอาชญากรรมนะครับ คล้ายๆกับบ้านเราแหละ นะครับ เสียดายตรงที่บ้านเราเนี่ย ประเทศไทยไม่ได้พัฒนาถึงระดับนี้นะครับ ใช้แต่ความรู้ พื้นฐานทั่วไปนะครับ ตอนนี้ call center โอ้ใช้ทุกมุกนะครับ ใช้ทุกเทคโนโลยี ล้วงลับตับลึกข้อมูลของเราได้ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเรา พัฒนาบล็อกเชน นะครับ เราก็พัฒนาเครื่องมือของเราเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะปกป้อง ประชาชนได้บ้างนะครับ ไม่ได้ได้สำหรับทุกเคสทุกคนหรอก ฉะนั้นอินเดียเขาก็ทำ Darknet Monitor ด้วย หนึ่งในนั้นคือเขาต้องการเอา ธุรกิจอะไรคริปโตที่ไม่ได้อยู่กับรัฐ นะครับ อะไรที่มันเป็น decentralized มากๆเนี่ยเขาก็กลัวเหมือนกันนะครับ ว่าเข้ามาเนี่ยมันจะแย่งรายได้จากรัฐ แล้วก็จะเป็นเรื่องของภาษี นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าไม่อยากเจาะรายละเอียดเจาะรายละเอียดมันก็ไม่น่าจะมีอะไรสำคัญเรามาดู ตรงนี้ละกันนะครับ เป็นกรอบสั้นๆ อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ ทางฝั่งจีนคือคุณมาคัสนะครับ แทลแลนด์นะครับ หัวหน้าฝ่ายวิจัยและกลยุทธ์ของ Matrixport นะครับ อันนี้รวบรวมข้อมูลโดย Bloomberg นะครับ ว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ย จีนจะเอาเงินลงเข้ามาในตลาดคริปโต นะครับอย่างน้อยผมว่าน่าจะก่อน ตรุษจีนตรุษจีนก็ประมาณเดือนกุมภา นะครับหรืออาจจะปลายมกราอย่างเงี้ย เหรียญจีนอาจจะขึ้นแรงจับตาดูให้ดีก่อนหลังปีใหม่ นะครับเหรียญจีนจะขึ้นแรงนะครับ โดยเฉพาะอะไรที่ เป็น partner กับอาลีบาบาแล้วก็เทนเซ็น ดูตรงนี้นะครับเพราะว่า2องค์กรนี้เป็น2องค์กรที่ใหญ่ที่สุดแล้วของจีน นะครับฉะนั้น เรื่องของรายได้เรื่องของอะไรอย่างเงี้ย นะครับรวมถึงโปรเจกต์ต่างๆจะเข้ามาใน2บริษัทนี้ด้วย อันนี้เราต้องดูกันนะครับเพราะว่า หยวนมันอ่อนค่า เนาะแล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจมันรุมเร้า ถ้าเกิดจะเอาไปแก้เรื่องของอสังหาจีนแล้วก็ปัญหา อะไรก็ตามพวกหนี้สินหนี้เสียนะครับ อันนี้คุณต้องไปศึกษาเพิ่มเอง ผมว่าสิ้นเปลืองนะครับจีนก็เลยเอาเงินนะครับสำรองบางส่วนในการทำตรงนี้มาพัฒนาตัวบล็อกเชนแล้วก็คริปโต เนาะ ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยมันมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ไปหาข้อมูลอ่านเพิ่มแล้วกันนะครับก็ไม่อยากให้ยาวเกินไป มาดูฝั่งของฮ่องกงอันนี้คือ JPEX นะครับสะกดว่า JPEX ตอนนี้ เขากำลังตรวจสอบเรื่องของการฉ้อโกงนะครับที่เกิดขึ้นในฮ่องกง อันนี้ตามรายงานของตำรวจท้องถิ่นนะครับจำนวนเหยื่อที่ได้รับรายงานสูงถึง 2,197 รายโดยสูญเสียมูลค่าประมาณ 1.37 พันล้านนะครับดอลลาร์ที่ฮ่องกงในการอัปเดตล่าสุดนะครับฉะนั้นข้างความขัดแย้งโดยลินจูนะครับก็ปล่อยตัวด้วยการประกันตัวก่อนหน้านี้ได้ประกาศการแถลงการฉุกเฉินนะครับว่ากำลังจะมีขึ้นเพื่อพัฒนาล่าสุดนะครับของตัวของบล็อกเชนนะครับก็เลยเป็นเรื่องกันนะครับฉะนั้นสื่อได้เปิดเผยว่า JPEX ได้ยกเลิกการจดทะเบียนบริษัทในเครือของ JPEX Crypto Access Platform UAB นะครับในลิทัวเนียเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมของปีนี้ เมื่อปีที่แล้วนะครับ JPEX ได้ประกาศต่อหน้าสาธารณะเกี่ยวกับการเข้าซื้อกิจการแลกเปลี่ยนสกุลดิจิทัลนะครับในลิทัวเนียฉะนั้นก็มีการลบประกาศและใบอนุญาต ทะเบียนลงนะครับออกจากเว็บไซต์และทำให้เกิดคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินงานของแพลตฟอร์มด้วย ฉะนั้นตอนนี้นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของฮ่องกงก็เรียกร้องให้มีการควบคุมคริปโตท่ามกลางการขัดแย้งของ JPEX นะครับที่ JPEX ได้ทำไว้นะครับซึ่งเขาบอกว่าเหยื่อที่ได้รับรายงานสูงถึง 2,197 รายโดยสูญเสียมูลค่า 1.37 พันล้านนะครับช่วงนี้ กระดานนะครับหรือองค์กรอันไหนที่ไม่ได้จดทะเบียนทางจีนที่ตั้งในฮ่องกง ระวังนะครับว่าทางการฮะเขาจะลงมาล้างตรงนี้นะครับ ไอ้พวกฉ้อโกงหรืออะไรพวกนี้นะครับก็ ข้อมูลก็เป็นอย่างนี้ มาดูทางเอนเจตินาต่อนะครับอันนี้เป็นผู้สมัครที่ชื่อว่าจาเวียนะครับแมลเลอร์ผู้สมัคร ของพรรคในอาร์เจนตินาคนนี้เป็น pro Bitcoin นะครับ เนื่องจากการเลือกตั้งระดับชาติของอาร์เจนตินาเหลืออีกเพียง30วันในวันที่22ตุลาตอนนี้ผู้สมัครนะครับอย่างจาเวีย แมเลเนี่ย ก็ได้รับการสนับสนุน จากประชาชนค่อนข้างเยอะนะครับและคนนี้ก็สนับสนุนบิตคอยน์ด้วย นะครับเพราะว่าอาร์เจนตินาเนี่ย เงินเฟ้อสูงแล้ว ประชาชนคงไม่มีตัวเลือกเยอะ นะครับ แล้วก็ พรรคไหนนะครับที่ ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจจริงๆ ผมย้ำประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็นพรรคที่แพ้การเลือกตั้งครั้งนี้ นะครับอย่าง จาวิยา เมเล่เนี่ยนะครับเขา pro Bitcoin นะครับเขา pro Crypto คนก็มองหาทางอื่นไม่ออกนะครับจริงๆผมว่าถ้าเกิดสถานการณ์ปกติทั่วไป จาวิยาเมเลอร์เนี่ยคง ไม่ได้นำเสนอเรื่องนี้ นะครับว่าตัวเองเป็น pro Bitcoin นะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะชนะจริงหรือเปล่า นะครับแต่ก็ขอให้ชนะ นะครับถ้าเกิดเอาคนบริหารเศรษฐกิจมาไม่เป็นนะครับแล้วก็ใช้คริปโตออกมาไม่เป็นอย่างเงี้ย คือเอาตามแค่ตามกระแสการเลือกตั้งนะครับอันตรายเหมือนกันดูฝั่งของเหรียญ XRP ด้วยกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลติดตามธุรกรรมขนาดใหญ่ Whale Alert นะครับเขาบอกว่าได้ติดตามคริปโตจำนวนมากที่ถูกย้ายบนบล็อกเชนต่างๆได้กระจายข่าวเกี่ยวกับ XRP มากกว่า100 ล้าน XRP ที่ถูกถอน ออกจากการแลกเปลี่ยนขนาดใหญ่ ในเกาหลีใต้ของ Bithumb นะครับ สัปดาห์นี้ถือว่าเป็นการโอน XRP นะครับที่ใหญ่ที่สุดในการรายงานโดย Whale Alert นะครับก่อนที่จะมีการถอนออกพบว่ามี XRP จำนวนมากที่ย้ายจาก Ripple Lab นะครับยักษ์ใหญ่ไปยังการแลกเปลี่ยน Bitstamp เท่านั้นประมาณ120 ล้าน XRP ถอนออกจาก Bithumb นะครับนี่คือ Entity เบื้องหลังนะครับของ XRP จำนวนประมาณ120 ล้านเหรียญ นะครับฉะนั้นก็มีการประเมินเป็นจำนวนเงินประมาณ61ล้านดอลลาร์นะครับณเวลาที่ทำการโอนเงินนะครับ ก็ ระหว่าง Bithumb นะครับโอนไปอย่างกระเป๋าที่ไม่ได้รู้จัก นะครับ ก็ กระดาน Bithumb อยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับน่าจะโอนออกนะครับโอนไป Unknown Wallet มาข่าวที่ 2 ของ XRP ด้วยกันนะครับ ตอนนี้ทาง Ripple ก็เป็น partner กับ Union Bank อันนี้เป็นฝั่งของฟิลิปปินส์นะครับ แห่งแรกที่ได้รับใบอนุญาต VASP เต็มรูปแบบนะครับ Union Bank of the Philippines นะครับ ก็เป็นพันธมิตรของ Ripple ได้รับการอนุญาตนะครับ เรื่องของกฎระเบียบ และเรื่องของเกี่ยวกับเงินสกุลดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ ในฟิลิปปินส์ จากนั้นตามรายงานท้องถิ่นธนาคารได้รับใบอนุญาตจาก บางโค เซ็นทรัล นะครับ ฟิลิปปินส์ เมื่อต้นสัปดาห์นี้นะครับ ฉะนั้นคริปโตอย่างอีริบุคคลที่มีชื่อเสียงในชุมชน XRP ก็เน้น นะครับ การพัฒนาในทวิต ว่าชื่นชอบ Ripple หรือ XRP นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่โพสต์จากคริปโตเอริวันที่ 20 กันยายน ปี 2023 เห็นว่า Union Bank นะครับ ใช้เครือข่ายของ XRP แล้ว ฟิลิปปินส์มีแล้ว ไทยนะครับ รีบหน่อยละกัน นะครับ ก็ถือว่าถ้า เป็นเงิน 10,000 เราก็จะมีเทคโนโลยีนี้ นะครับ ในการแจก 10,000 บาทของเพื่อไทย ถ้าเกิด ไม่ได้ใช้วิธีนี้นะครับ ก็ขอให้เร่ง เอาละกัน ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะ ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เรามีกลุ่ม Luna Classic กับ XRP เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ รวมถึงกระดาน Bitget ด้วยนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Wealth Management Subscribe และเชิญเพื่อนมา Subscribe การบริหารความมั่งคั่ง รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 15% ด้วยกันนะครับ หรือจะทำการ ฝากนะครับ ตั้งแต่เงินประมาณ 50,000 USDT ถึง 200,000 USDT เพื่อจะรับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 15% ได้ด้วยอีกช่องทางเช่นเดียวกัน โปรโมชั่นจากกระดาน Bitget ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนเท่านั้น โดย Bitget Earn ให้การสนับสนุน